วันนี้มาอัปเดตราคาทองวันที่ 12 มกราคม 2564 นะคะ ซึ่งราคาทองเช้านี้นะคะ มีการปรับแล้วนะคะอยู่ที่ 2 ครั้งค่ะ ปรับเพิ่มขึ้นรวมอยู่ที่ 50 บาทค่ะ เดี๋ยวเราไปดูราคาทองกันเลยนะคะ ก่อนที่จะไปดูฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือกด Subscribe ด้วยนะคะ ราคาทองตามประกาศสมาคมค้าทองณเวลา 11 นาที 17 นาที ครั้งที่ 2 นะคะ ราคาทองแท่ง 96.5 ขายออกอยู่ที่ 26,450 บาท รับซื้ออยู่ที่ 26,350 บาท ส่วนทองรูปพรรณ 96.5 นะคะ ขายออกอยู่ที่ 26,950 บาท รับซื้ออยู่ที่ 25,878 บาท 12 สตางค์ค่ะ สปอตโกมีการฟื้นตัวขึ้นเล็กน้อยนะคะ หลังจากที่มีการเข้าซื้อเพื่อเก็งกำไรนะคะ และ spot gold ล่าสุดอยู่ที่ 1850.70 ดอลลาร์ต่อออนซ์ค่ะ ส่วนทองคำโลกนะคะ ล่าสุดอยู่ที่ 1850.502 นะคะ บวกขึ้นอยู่ที่ 0.37% ค่ะ และก็ค่าเงินบาทนะคะ ล่าสุดอยู่ที่ 30.167 นะคะ บวกขึ้นอยู่ที่ 0.02% ค่ะ
มาดูกันต่อในส่วนของราคาทองรูปพรรณนะคะ ก็จะมีทองครึ่งสลึง 1 สลึง 2 สลึง หรือ 50 ตังค์ แล้วก็ 1 บาทนะคะ ราคานี้ยังไม่รวมค่ากำเหน็จนะคะ ซึ่งค่ากำเหน็จของแต่ละร้านจะแตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับรุ่นและก็น้ำหนักต่อกรัมของราคาทองแต่ละชนิดนะคะ
ดูในส่วนของราคาทองออสสิริสแล้วก็ฮั่วเซ่งเฮงกันต่อนะคะ คุณข้อมูลจากเว็บไซต์สมาคมค้าทองแล้วก็เว็บไซต์ทองคำนะคะ ส่วนวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ